คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ เอฟ แปด Win พิเศษ Egypt Book มีความแค้นกันอยู่ เอาทุนไม้น้อยแม่งแดกผมเรียบเลยมาดิ รอบนี้ มีคนอยากเห็นผมปั่น bet สี่ร้อยเกมนี้นะแต่ขอไว้ก่อนแล้วกันครับคลิปนี้ขอซื้อก่อนแล้วกันไป เจ็ดพันห้าร้อย งบ หกสิบเค เหมือนเดิมนะผมห้าคูณสิบอย่างเดียว แต่เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนแล้วกัน ว่ามันจะยังไง มา ไหล การเขียนหนึ่ง เจ สอง จะได้คิวต่อนั่นแหละ เอา A ลงมา A ต่อสองไม่ได้ A ขยับมาแล้วครับสวย แน่นๆไปเฮ้ยตะขอหนึ่ง เกือบเกือบ คูณสิบหกมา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  พิเศษเสกไป อย่าเงียบอย่าเงียบ เรียบร้อยอะไรวะกำลังมัน ได้แต่สงสัย โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจังไรจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ วายแน่นๆมาก่อน หกพันหกร้อย ครับ <coughs> เสียงแหบเลยทีเดียว มีวายต่ออีกกางเขนมาต่ออีกกางเขนมาต่ออีกตาแถวสามลงมาดิ ไม่ลงไปลงแถวสองเพื่อ มาหมื่นหนึ่ง สี่รอบ สิบ พิเศษยังไม่ขยับเลย ยังไม่ขยับเลย แล้วมึงก็ไม่ขยับเลยจริงๆ กลับมาเท่าทุนครับไป ใจเย็นโอ้ ศูนย์บาทโชว์ไป โอ้โหแม่งว่าวจนหมด มาได้คืนละ ศูนย์บาทมึงทำได้ไงวะ ใจคอมึงอำมหิตมากนะ เอาตามมาเยอะเอาตามมาเยอะ A หนึ่งสาม A นั่นแหละเอาตามมา สิบ K A ไม่มีแถวสามไอ้บ้าเอ้ย อืม K มึงอยู่ผิดที่เพราะวะ แน่นๆไป สี่หมื่นสามพัน ก็มาดิครับ ให้มันรู้เรื่องให้มันให้มันรู้เรื่องเอาตามาเอาสิบมา เอาสิบมา สิบ ไม่เป็นคิว สิบแถวแรกไม่ลงสักทีเว้ย มา จะว่าวหมดเลยใช่ปะ เออพอครับแยกย้าย บวกมา สามสิบเจ็ดเค ตามนี้ได้คืนละสะใจละพอครับแยกย้ายครับบ๊ายบาย